เปรี้ยวนวดลูกค้าแล้วค่ะ ล็อกไว้ บ่ให้ผู้ใดเข้ามา บ่ซั้นเขาจะเปิดเข้ามานะแม่ค่ะ เพราะว่าตึกนี่มันมีสี่ชั้นเนาะลางเที่ยเขาหา ออฟฟิศบ่เจอจั่งซี้นะคะ เขาก็จะแบบมาเปิดประตูร้านเปรี้ยวจั่งซี้นะเปรี้ยวก็เลยปิดล็อกไว้นะแม่ค่ะ ก็เลยกลายเป็นว่าเคยชินต้องล็อกค่ะ ร้านส่วนร้านข้างๆนี่ก็เป็นร้านแฟนเปรี้ยวค่ะ ถ้าเปรี้ยวเคาะประตูจั่งซี้แฟนเปรี้ยวก็จะออกมา ลางเที่ยค่ะเพิ่นก็จะเคาะกลับ แต่ถ้าได้ยินเสียงเว้าอยู่แสดงว่าเพิ่นมีลูกค้าจั่งซี้นะคะเปรี้ยวก็จะแบบบ่ไปกวนลางเที่ยลูกค้ามาหาแฟนเปรี้ยวบ่เจอก็มาเคาะประตูร้านเปรี้ยวเด้อค่ะ คือเขาคิดว่าเราเป็นบริษัทเดียวกันนะแม่ค่ะ ลูกค้าเปรี้ยวร้านนี้กินขนมเลามักนะคะเบิ่งพู้นน่ะเลากิน ให้เช็ดมือก็บ่เช็ดเปรี้ยวว่าต้องทำความสะอาดมือขนมอิหยังมีอิหยังให้กินหมด เนี่ยค่ะ นวดลูกค้าเสร็จแล้วก็จะเตรียมเก็บทำความสะอาดเช่นเคยนะคะ เปรี้ยวสวัสดีทุกคนเด้อค่ะ ที่เขามาติดตามเราชมช่องเปรี้ยวนะคะสวีเดน อันมีคนถามว่าเปรี้ยวอยู่ เมืองใดไปอยู่เมืองหมู่ท่าหลาเด้อค่ะ อันเลยเราก็มีคอมเมนต์นะคะ ที่เขามาเขียนอยากปรึกษาเรื่องเฮ็ดงานนะคะ เรื่องทำงานเรื่องวีซ่าอหย่างซี้นะคะเปิดร้านหรือว่าอหย่างก็แล้วแต่เนาะในวิดีโอเก่าๆนะแม่ค่ะมีคำถามหลายเปียวบ่มีโอกาสได้มาตอบนะคะ สุขภาพเปียวบ่ค่อยดีนะคะตั้งแต่ต้นปีแล้วก็ ปะปลายมาเรื่อยๆจนถึงสิ้นปีนี้เปียวป่วยหลายจนว่ามาต้นปีนี้อีกนะคะ เปียวก็ลากยาวมานะคะเพิ่งสิไข้แน่นะคะเปียวก็บ่ค่อยได้ลงคลิปยาวได้คลิปลงคลิปสั้นๆไปนะคะ อันเรื่องงานเนี่ยค่ะทุกคนเปียวก็บ่ได้ว่าเก่งอีหยังขนาดนั้น แล้วก็บ่ได้ว่ามีความชำนาญ โดยเฉพาะคนที่อยากมาเฮ็ดงานสวน งานไร่งานสวนนะคะ มันเป็นงานที่ว่าอัน เขารับส่วนมากที่เปียวรู้จักนะตามไร่ตามสวนน่ะ เขาจะรับคนที่อายุประมาณ 20ถึง25นะคะมา เพราะว่า อันถ้าคนอายุหลายกว่านั้น ประกันอีหยังมันอาจจะแพงจะสูงกว่านั้นเปียวก็บ่แน่ใจนะคะแล้วเปียวเคยรู้จักน้องคนไทยนะคะ ที่เขามาเฮ็ดงานช่วงหน้าร้อน เขาอาจจะเฮ็ดวีซ่ามาทั้งหมด 6 เดือนนะคะ คือเขาจะต้องติดต่อกรมแรงงาน ของประเทศนั้นๆนะคะ คือจั่งว่าอยู่ในเมืองไทยเนี่ยค่ะกรมแรงงานเขาอยากมาเฮ็ดงานประเทศใดเขาก็ต้องเข้าไปหาข้อมูลแล้วก็ไปติดต่อกับบริษัทนั้นๆเองนะคะ เปียวเองเปียวก็ บ่ได้มีความสามารถขนาดนั้นนะคะ เพราะว่าเมื่อก่อนเปียวก็เคยเฮ็ดงานสวน แต่ว่าเขาเซารับคนมาจากต่างประเทศ เพราะว่าหนึ่งเลยเขาต้องมี ที่นอนให้เขาพักอาศัย แล้วก็คนที่รับมาเนี่ยค่ะ จะต้องมีเงินโชว์ว่าใน 6 เดือน สมมุติเขาจ้างเดือนละ 60,000 บาทจั่งซี้นะคะเขาก็ต้องมีเงินโชว์ในจำนวนที่จะให้พนักงานเนี่ยค่ะ 6 เดือนนะคะ คูณเข้าไปเลย 60,000 บาท 6 เดือนสมมุตินะคะ อันนี้ไปบอกให้ฟังเป็นตัวอย่าง แล้วก็ค่าประกันค่ะ ประกันที่เขามาอยู่ประกันสุขภาพหากเขาเจ็บเขาไข้ก็ต้องมีให้เขาอาหารการกินหรือว่าอิหยังเราก็ต้องเฮ็ดเป็นหลักฐานนะคะ มันก็เลยเฮ็ดให้เกิดความยุ่งยากเลยบ่อยากให้ค่อยมีคนเอามาน่ะแหมค่ะ ขนาดเปรี้ยวเองเปรี้ยวไปติดต่อเปรี้ยวอยากเอาคนจากเมืองไทยมาเฮ็ดงานนำเปรี้ยว ช่วงหนึ่งเปรี้ยวอยากเฮ็ดเด้ทุกคนเพราะว่าเปรี้ยวเคยมีพนักงานแล้วอยู่นี่น่ะค่ะเพราะว่าเริ่มมีงานเริ่มมีหยังเสร็จ เขาก็อยากไปเปิดร้านเป็นของตัวเอง เขาก็อยาก คือเขาก็อยากบริหารเขาเองเนาะค่ะเนาะผู้ใดสิมาอยากเป็นลูกน้องเราตลอดชีวิตมันก็บ่มีนะคะเปรี้ยวเองเปรี้ยวก็ยังอยากไปเปิดร้านเป็นของตัวเองนั่นล่ะค่ะ คือเข้าใจได้ไหม แต่มันก็เฮ็ดให้เราเสียเวลานะคะ ถ้าเราไปเอาคนมาจากเมืองไทย มาเฮ็ดมาอิหยังปั้นเขาขึ้นมาแล้วพอเขาเริ่มมีหนทางเขาก็หนีเราไปเราก็ต้องเริ่มใหม่เริ่มใหม่อีกครั้ง มันบ่สนุกสำหรับเจ้าของธุรกิจนะคะ มันก็เลยเฮ็ดให้เราก็เลยเปรี้ยวก็เลยเลิกยกเลิกโครงการนั้นไปนะคะ เดี๋ยวรอเบิ่งก่อนให้สุขภาพดีจั่งว่ากันอีกเที่ย <laughs> บ่แน่อาจสิเอาน้องเจ้าของมาค่ะ คือเราก็ต้องเอาคนในครอบครัวของเราคนที่ใกล้ชิดของเรามาก่อนน่ะค่ะก่อนที่เราจะไปเอาคนอื่น เพราะว่าหนึ่งคนในครอบครัวนี่เราก็จะรู้จักนิสัยใจคอกันเนาะค่ะนั่นล่ะค่ะเราก็จะมีอีกนะคะ คนอยู่นี่หรือเปล่าเปรี้ยวก็บ่แน่ใจ เพิ่นก็อยากให้เปรี้ยวแบบว่าซอยเกี่ยวกับอธิบายเกี่ยวกับการเปิดบริษัทได้ไหมคะจั่งใดให้เขาไปติดตามเปรี้ยวในเพจบ้านฟ้าเด้อค่ะ บ้านฟ้ารู้เนาะค่ะว่าคืออิหยังนั่นล่ะเข้าไปเขียนแล้วก็เข้าไปในข้อความเปรี้ยวนะเปรี้ยวเห็นเดี๋ยวเปรี้ยวจะตอบกลับนะคะ เปรี้ยวก็บ่ค่อยมีเวลา แต่ว่าเปรี้ยวก็จะพยายามนะคะ แล้วก็เปรี้ยวก็บ่แม่นว่าจะเก่งทุกเรื่องเปรี้ยวก็คือที่เปรี้ยวออกมาเล่าประสบการณ์การทำงานของเปรี้ยวนี่คือเปรี้ยวเฮ็ดช่องนะคะเฮ็ดคลิปเฮ็ดอิหยังเปรี้ยวก็อยากมาเล่าประสบการณ์ของเราเพื่ออาจจะเป็นประโยชน์ให้ผู้ใดที่สนใจเฮ็ดอาชีพนวดแหน่ใช้ชีวิตอยู่ในเมืองนอกบ่ว่าจะเป็นคู่ชีวิตแล้วก็การเข้าสังคมของเราการคบเพื่อนการคือใช้ชีวิตนะคะคือมันเป็นเรื่องจริงในต่างแดนที่คนส่วนมาก เขาบ่ค่อยได้ถ่ายทอดออกมานะคะ บางคนเขาก็ถ่ายทอดไปในความคิดของเขาแต่สำหรับเปรี้ยวเปรี้ยวจะถ่ายทอดเรื่องงานมากที่สุด เพราะว่าชีวิตของเปรี้ยวตั้งแต่มาอยู่สวีเดน เปรี้ยวสู้ด้วยลำแข้งของตัวเองนะคะ เวลาที่เปรี้ยวมีแฟน แฟนบ่ได้มา support เปรี้ยวนะคะบ่ว่าจะเป็นคนรวยหรือคนปัจจุบันเปรี้ยว support ตัวเองนะคะ มันก็เลยกลายให้เปรี้ยวมีวินัยที่จะอยากเฮ็ดงาน แล้วเวลาที่เปรี้ยวรู้จักกับไผบ่ว่าจะเป็นเพื่อนรอบๆตัวเปรี้ยวเลยเปรี้ยวก็จะ support เรื่องงานนะคะ ก็จะให้ไอเดียเรื่องการทำงาน การที่เรายืนด้วยลำแข้งของเราเนี่ยค่ะ มันเป็นอิหยังที่มั่นคงค่ะ ถ้าสามีเราบ่ให้เราเฮ็ดงานให้เราอยู่บ้านเป็นแม่บ้าน นั่นคือสามีเขาสามารถเลี้ยงเราได้แต่ถ้าบางคนที่บ่อยากอยู่ซื่อๆคือเหงานะคะเฮ็ดอยากบ่อยากเบื่อจั่งซี้ก็บางคนก็จะไปรับจ็อบเล็กๆน้อยๆทำความสะอาดบ้านแหน่ รับนวดเล็กๆน้อยๆแล้วก็ บางคนนี่ก็คืออยากได้เงินเป็นของตัวเอง อยากเก็บเงินไว้สร้างอนาคตอยู่ในเมืองไทยก่อนที่เราจะเกษียณ ก่อนที่เราจะใช้ชีวิตเรียบง่ายเราก็ต้องมีเงินเก็บแม่นบ่คะเหมือนตัวเปรี้ยวนี่แหละค่ะ ถามว่าคือสุขภาพบ่ดีเปรี้ยวป่วยบ่อยเป็นหยังเปรี้ยวคือเฮ็ดงาน คือเปรี้ยวอยากมีเงินเก็บไว้ใช้ในอนาคต ช่วงที่สุขภาพเรายังสู้ได้ยังมีแรงน่ะค่ะเปรี้ยวก็อยากหาอยากสร้าง เพื่อที่จะสบายตอนที่เราอนาคตเราเฒ่าไปนะคะ แต่ถ้าเราไปก่อนอนาคตนั้นก็บ่ต้องห่วงค่ะ เรื่องเงินนี่ ถ้าเรามีเงินนี่เราสามารถเอาไว้ให้คนข้างหลังได้ค่ะ ลูกหลานก็กำลังใหญ่ผู้ใดดีกับเราเราก็จั่งแบ่งพูดให้เขาค่ะ เขาบ่หิดอกค่ะมีแต่เขาสิดีใจเราจากไปแล้วเรายังมีสิ่งไว้ให้เขา ดีกว่าเราจากไปแล้วเราบ่มีอิหยังเลยนะคะลำบากตรากตรำคนข้างหลังนะคะ นี่แหละค่ะคือเป็นไอเดียเล็กๆน้อยๆของเปรี้ยวนะคะ การใช้ชีวิตอยู่ในเมืองนอก ถ้าผู้ใดสนใจหรือชอบชีวิตไลฟ์สไตล์ชีวิตพอเพียงพอเพียงมากค่ะเบิ่งสภาพเปรี้ยวโลดสภาพเปรี้ยว <laughs> เนี่ยค่ะ ในแต่ละวันของเปรี้ยวเปรี้ยวก็จะอยู่ในสภาพแบบนี้ค่ะ เสื้อผ้าหน้าผมบ่ได้เสียเงินซื้อเสื้อผ้าแพงๆนำเขาดอกค่ะ ถึงซื้อมาก็บ่ได้ใส่ซื้อมาหลายคักว่าสิเอามาไลฟ์สดเฮ็ดขายอิหยังก็บ่ได้เฮ็ดจักอย่างค่ะก็กองอยู่ในห้องใต้ดินเนื่องด้วยว่าสุขภาพของเปรี้ยวนะคะเปรี้ยวเป็นคนที่สุขภาพบ่ค่อยดี ตั้งแต่เปรี้ยวป่วยมาเนี่ยค่ะ มันก็ลากยาวมาตลอดเลยนะคะ สุขภาพเปรี้ยวเปรี้ยวจะเป็นพวกไทรอยด์นะคะไทรอยด์เป็นพิษนะคะ หลังจากป่วยเมื่อ 6-7 ปีที่แล้วแล้วก็กลับมาอีกค่ะ กลับมาครั้งนี้เป็นอีหยังที่หนักหนาสาหัสมาก ตั้งแต่ต้นเดือนปีที่แล้วเนาะค่ะ เสร็จแล้วสิ้นกลางปีเปรี้ยวก็ป่วยออดๆแอดๆนอนบ่ค่อยหลับก็มีปัญหาสุขภาพ ทุกมื้อนี่หัวใจเปรี้ยวยังเต้นแบบเต้นแรงนะคะลางเทื่อเสียบจุกแล้วก็สิ้นปีนี่เปรี้ยวก็ป่วยอีกรอบหนึ่งนะคะ พวกแพนิคพวกซึมเศร้าพวกเครียดสะสมนะคะทางบ้านเฮาห่วงทางบ้านนะคะมันก็เฮ็ดให้สะสมแล้วก็เฮ็ดให้สุขภาพเฮาบ่ดีนะคะเปรี้ยวเพิ่งลุกขึ้นมาได้เนี่ยมาเฮ็ดงานแบบรู้สึกดีแน่นี่ก็บ่กี่มื้อนี่เองค่ะ เพราะว่าเปรี้ยวก็มีภาระมีปัญหาหลายอย่างนะคะ ที่เปรี้ยวต้องแก้ไขแล้วก็การที่เราเปิดธุรกิจทุกคนค่าใช้จ่ายมันรันตลอด ต่อให้เปรี้ยวนอนอยู่บ้านซื่อๆเปรี้ยวบ่เฮ็ดงานเปรี้ยวป่วย เปรี้ยวก็ยังต้องจ่ายอย่างต่ำนะคะ เดือนละ60,000 บาทค่าภาษี แล้วก็อิหยังนะ แล้วก็มีภาษีเมื่อภาษีน่ะมันจ่ายสองรอบค่ะ อันสิ้นเดือนแล้วก็เดือนถัดไปเดือนเว้นเดือนน่ะค่ะ 25% 25%ของรายรับของเราแล้วก็บ่ว่าจะเป็นค่าเช่าค่าผ่อนบ้าน คือรายรับของเปรี้ยวเท่าเดิม ต่อให้เปรี้ยวพักยาวแค่ใดเปรี้ยวก็ต้องหามาให้ได้จั่งซี้นะคะมันก็เลยกลายเป็นว่าเปรี้ยวต้องป่วยได้บ่โดนเปรี้ยวก็เลยกลายเป็นคนมีวินัยในการทำงานการดูแลตัวเองนะคะ เปรี้ยวก็ขอบพระคุณทุกคนที่ให้ความสนใจ เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย